เชิญคุณแม่ครับคุณโลกคุณดีสวัสดีครับลูก
อ๋อ ประคองแม่
มาแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ประคองแม่
โอ้ลูกโตหล่อเสียงดีมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนั้นแฟนคลับเขาไปไล่เขาทำไมเขาจะแฟนคลับไง
โอเวอร์เนี่ยเขา
เขาชอบ
ชอบพี่นิตยามากครับ
เข้าทางแม่เข้าทางแม่
อ๋อชอบ
หอมชอบคุณแม
แม่
นิตยาใช่เขาบอกไอ้เด็กชุดดำใครวะร้องอะไรไม่ได้เรื่องพี่
่
อ๋อเหรอ
ป้าอย่ามา คุณแม่ค่ะอย่าไปเชื่อนะคะ
หอมพูดตลอดเลยจริงๆผมได้ยินกับหูมีแต่ผมคนเดียวที่ชมว่าน้องร้องเพราะมาก
เหรอคะ
นี่
นี่ไง
ทำคะแนนทำคะแนน
นี่ไง
ทำคะแนน
แต่ละคน
แต่ละคนเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์พอสมควรเพราะว่าร้องเพลงของคุณนิตยา
แล้วเสียงเอกลักษณ์นะ
เสียงให้เอกลักษณ์
เดี๋ยวตั๊กกะหอมจะสาธิตให้ดูนะคะ
เชิญเชิญ
แต่นี้เรายังได้เจอกัน
สุดยอด
ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย
พลังเสียงอยากให้เธอลองมาเจอได้มาเห็นได้มาเป็นแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่เธอ
ใครช่วยไปตามหมอพระช่วยไปตามหมอพระให้
คือทั้งเก่งทั้งคู่เลยอะ
เขายังไม่ให้คอมเมนต์
ใจเย็นแขก
ไอ้ตั๊ก เขาเป็นแขก
เลือกก่อนพี่เลือกก่อนเนาะเลือกก่อนเลือกก่อน
คุณแม่คะยังไม่ต้องคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะรอพิธีกรให้คิวนะคุณแม่
นี่
น้องทอยไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวพี่ดูแลให้
ต้องบอกเลยว่าเป็นแฟนคลับของคุณแม่นิตยามาแต่อ้อนแต่ออกคุณแม่นิตยา
ใครฮะใครฮะ
คุณแม่นิตยา คือต้องบอกว่าทั้งสองคนอยู่กับเพลงเจ็บนิดเดียวน้อยมากไปนิดค่ะเพราะว่าเพลงนี้มีเอกลักษณ์ในการออกเสียงเยอะมากมีลูก้เล่นนะคะโดยเฉพาะว่าชาไทยชาไทยเขาจะเน้นคำนี้มากแล้วบวกกับเวลาที่ร้องเพลงช่วงท่อนเสียงต่ำอ่ะคุณแม่นิตยาจะเป็นคนที่เสียงต่ำแล้วมีพลัง
นี่ โอ
เสียงเขาจะแข็งแรงมาก
แหมเต็มปากเต็มคำนะคุณแม่
โอ้โห
คุณแม่
นิตยาอย่างนั้น
ค่ะ
คุณแม่นิตยาอย่างนี้ขนาดต้นฉบับยังตัดสินใจยากเลยอ่ะ
ครับครับครับ
ใช่ไหมคะพี่แอดเรากำลังพูดถึงพี่อยู่นะพี่รู้ใช่ไหมคะ
ยากมาก
รู้ เขาอะรู้เขาอะรู้
รู้แต่ไม่ได้สนใจฟังไม่ได้สนใจฟัง
ต้อง
ลังเลเหมือนกันครับว่าจะให้ใครก็เลยไลน์ไปคุยกับทอยทอยก็เลยลอยไลน์มา
โอ๊ยทำไมถึงมีไลน์อ่ะ
เอามีกันตั้งนานแล้วไลน์เธอไม่มีไลน์ทอยได้ยังไง
ทำไมอ่ะทำไมทอยถึงให้ไลน์คุณลุงคนเนี้ยคุณลุงคนเนี้ย
มึงโกรธที่เรียกลุงเรียกป้าจะไม่ว่าเลย
นี่มึงเล่นมึงสงสารเด็กเด็ก
เด็กทำหน้าไม่ถูก